ปันผลพิเศษนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเป็นวันเกิดของภรรยาคุณสมชัยนะรู้สึกจะพาไปที่ Embassy มีปันผลพิเศษ ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า Family Business เนี่ยหรือธุรกิจครอบครัวเนี่ยครับเป็นเป้าหมายอันหนึ่งนะครับที่ตลาดทรัพย์ mai เนี่ยนะครับเราจะเป็นคำตอบนะครับเป็นทางเลือกนะครับ เพราะว่า ใน จังหวะตอนนี้นะครับธุรกิจครอบครัวเนี่ยผม อยู่ในผมคิดว่าจากตัวเลขเนี่ยนะครับอยู่ในรุ่นที่สอง นะครับที่จะถ่ายทอดไปสู่รุ่นที่สามนะครับแล้วก็อยู่ในบางส่วนก็อยู่ในรุ่นที่หนึ่งที่จะถ่ายทอดไปสู่รุ่นที่สองนะครับเพราะว่าก็คือเป็นช่วงเวลาที่ สำคัญนะครับที่ธุรกิจครอบครัวเนี่ยจะต้อง วางแผนที่จะต้องส่งทอดแล้วก็สร้างระบบนะครับในการที่จะสืบทอดธุรกิจเนี่ยให้กับลูกหลานนะครับตลาดทรัพย์เนี่ยก็จะเป็นคำตอบอันหนึ่งนะครับอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับสำหรับธุรกิจครอบครัวที่จะ เข้าสู่ตลาดทรัพย์ แต่ว่าการที่ใช้แบบแผนหรือแนวทางของตลาดทรัพย์นะครับในการที่จะสร้างระบบที่ดีนะครับในการสร้างคนและก็ในการสร้าง successor เนี่ยหรือผู้ที่จะมาสืบทอดธุรกิจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่เราอยากจะ ประชาสัมพันธ์ให้กับ ธุรกิจครอบครัวทุกท่านเนี่ยได้ทราบนะครับ แล้วก็ทั้งสองท่านนะฮะทั้งอาจารย์กิติพงศ์นะครับแล้วก็คุณดรสมชัยเนี่ยนะครับก็คือผู้ทรงคุณวุฒินะครับหรือเป็นที่ปรึกษาในการที่จะพัฒนาตลาดหลักทรัพย์ mai นะครับในแผนของเราเนี่ยก็คือเรามีแผนหลักอยู่สามส่วนนะครับส่วนแรกก็คือการที่จะสรรหาบริษัทจดทะเบียนที่มีคุณภาพเนี่ยนะครับเข้ามาสู่ตลาดหลักทรัพย์ mai นะครับทั้งสองท่านเนี่ยก็จะมาช่วยในมุมของการพัฒนาบริษัทที่เป็น Family Business นะครับในวันนี้นะครับเราก็มีที่ปรึกษาอีกสามท่านที่นั่งอยู่ในนี้นะครับก็คือสี่ท่านนะครับมีดรสุรพล ดรนิพนธ์สุรพงษ์รักเจริญนะครับท่านเป็นอดีตรองประธานสภาอุตสาหกรรมนะครับมีคุณณัฐรินทร์ตาลทองนะครับเป็นอดีตผู้บริหารของ เคเซกนะครับบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยมีคุณคันชิตบุญณจินดานะครับเป็นผู้บริหารของกองทุน Private Equity นะครับ Lombard Investment นะครับมีผู้จัดการตลาดทรัพย์ mai ท่านที่สี่คุณชนิดชาญชนรงค์ที่นั่งอยู่ที่นี่นะครับมีคุณวิเชษฐ์ตันติวานิชนะครับผู้จัดการตลาดทรัพย์ mai ท่านที่สามนะครับนอกจากนี้ยังมีคุณณรงค์เจียรวนนท์นะครับทั้งแปดท่านเนี่ยนะครับคือที่ปรึกษาที่จะช่วยพัฒนาตลาดทรัพย์ mai ในทุกด้านนะครับในเรื่องของบริษัทที่จะเข้าจดทะเบียนใหม่นะครับในเรื่องของการพัฒนาบริษัทที่อยู่ในตลาดทรัพย์แล้วให้เติบโตนะครับใช้ตลาดอย่างคุ้มค่านะครับแล้วก็ในการที่จะทำให้ เอส เอ็ม อี เนี่ยสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้นะครับทีนี้กลับมาที่ตัว Family Business นี่นะครับ ต้อง เรียนเดี๋ยวน้องช่วยเปลี่ยนสไลด์นิดหนึ่งนะฮะ
เป็นสไลด์ของคุณประพันธ์นะคะ
เป็นสไลด์นะครับ ผมผมเรียนอย่างนี้ครับว่า ธุรกิจครอบครัวที่อยู่ในตลาดทรัพย์ mai เนี่ยนะครับ ตัวเลขของธุรกิจครอบครัวนะครับอันนี้เราหัก ที่เป็น joint venture ออกไปนะครับการที่ partner กับบริษัทต่างชาติเช่น ญี่ปุ่นหรืออะไรเนี้ยออกไปนะครับ แล้วก็ มีบริษัท ที่เป็นธุรกิจครอบครัวที่อยู่ในตลาดทรัพย์ mai นะครับให้ดูตัวเลขนะครับ ทั้งหมด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก เก้าสิบแปด ก็คือประมาณ แปดสิบ บริษัทนะครับที่เป็นธุรกิจครอบครัวนะครับในจำนวนตัวเลข เก้าสิบแปด ส่วนช่องต่างๆที่ที่แบ่งให้เห็นนั่นก็คือกลุ่มธุรกิจหรือ sector ซึ่งปีหน้าเนี่ยเราจะมีการแบ่งหมวดอุตสาหกรรมเป็น แปด หมวดอุตสาหกรรมนะครับ อันนี้เป็นมูลค่าการระดมทุนของบริษัทที่เข้ามาจดทะเบียนในตลาดทรัพย์ mai นะครับ ทั้งหมด ห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้าน นะครับ ตัวเลขในการระดมทุนหรือ ไอ พี โอ วันแรกเนี่ยคือ สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านนะครับการระดมทุนรอบแรกนะครับ ส่วนอันนั้นคือเงินก้อนแรกที่ไปสร้างความเติบโตให้กับธุรกิจ ในการขยายธุรกิจนะครับแต่หลังจากนั้นนะครับธุรกิจส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีการระดมทุนในรอบสองอีก สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านนะครับในสัดส่วนที่เท่าๆกันเพราะฉะนั้นการเข้าตลาดแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าเข้ามาแล้วเนี่ยระดมทุนรอบแรกแต่ว่าการระดมทุนรอบที่สองเนี่ยจะเป็นการสร้างความเติบโตให้กับธุรกิจอีกรอบหนึ่งอย่างที่ดร.สมชัยได้บอกนะครับว่าหลังจากเข้าตลาดแล้วเนี่ยยังไปหาผู้ถือหุ้นเพื่อจะระดมทุนมาขยายธุรกิจต่อไปนะครับ อันนี้เป็นการใช้เครื่องมือทางการเงินอย่างที่ผมว่าการระดมทุนเนี่ยจะเห็นว่าในส่วนที่เยอะที่สุดก็คือ warrant นะครับการออก warrant แล้วก็ stock dividend สองส่วนนี้คือเครื่องมือที่ใช้ในการที่จะระดมทุนในรอบที่สองหลังจากเข้าตลาดแล้วนะครับ ส่วน par change นะครับอันดับอันดับที่สามเนี่ยก็คือเรื่องของการสร้าง liquidity นะครับให้กับหุ้นนะครับอันหนึ่งที่สำคัญก็คือตัว อี โอ เอส โอ พี นะครับหรือว่า stock option อันนี้เป็นการรักษาพนักงานผู้บริหารให้อยู่กับธุรกิจเพราะฉะนั้นเครื่องมือทางการเงินทั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เครื่องมือที่บริษัทจดทะเบียนได้ใช้เนี่ยเป็นการที่จะ ระดมทุนนะครับแล้วก็เป็นการเพิ่มสภาพคล่องและรักษาพนักงานนะครับการที่เข้าอยู่ในตลาดเนี่ยก็จะมีเครื่องมือต่างๆนี้ให้ได้ใช้ อันนี้เป็นการเติบโตของบริษัทที่จดทะเบียนอยู่ใน mai นะครับวันแรกที่เข้าจดทะเบียนนะครับรวมทั้งหมดเนี่ย รวมทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบหกบริษัทเนี่ยนะครับก็คือระดมทุนในที่ ไอ พี โอ เนี่ย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านนะครับ ผ่านมา สิบห้า ปีนะครับเงินก้อนนี้นะครับเติบโตขึ้นเป็น สามแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ล้านนะครับหรือโตขึ้นประมาณ หนึ่งจุดแปด เท่านะครับก็คือ หนึ่ง สอง สาม นะนี่คือการเติบโตโดยเฉลี่ยนะครับของตลาด ผมมี case study บริษัทจดทะเบียนในตลาดทรัพย์ mai นะครับบริษัทนี้คือบริษัท Interlink Communication ซึ่งผู้บริหารได้มานั่งอยู่ตรงนี้พร้อมกับ Generation ที่สองที่จะมาสืบทอดธุรกิจนะครับ บริษัทนี้เข้าจดทะเบียน iLink เข้าจดทะเบียนตั้งแต่วันปี สี่สิบเจ็ด นะครับถึงวันนี้ สิบ ปีผ่านมาเนี่ยยอดขายเติบโตขึ้นนะครับ ดูได้จากตัวเลขนี้ครับ จาก สี่ร้อยแปดสิบ ล้านนะครับขึ้นเป็นเกือบ สองพัน ล้านนะครับก็คือ ห้าร้อย ล้านเป็น สองพัน ล้าน สี่ เท่านะครับในเวลา สิบ ปีนะครับ Market Cap เติบโตขึ้นจากวันแรกที่เข้าตลาดนี่คือประมาณ ห้าร้อย ล้านวันนี้ สามพันห้าร้อย ล้าน เจ็ดเท่าตัวนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างของการนำบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดทรัพย์ mai แล้วก็มีการวางระบบที่ดีวันนี้นะครับ generation ที่สองเนี่ยครับได้เข้ามาสืบทอดธุรกิจต่อจากคุณพ่อ แต่คุณพ่อก็ยังช่วยเป็นพี่เลี้ยงดูแลนะครับจนถึงวันหนึ่งอย่างที่อาจารย์กิติพงศ์บอกนะว่า succession plan เนี่ยเราต้องเตรียมไว้นะครับสำหรับคนรุ่นต่อไปนะครับแล้วเท่าที่ผมดูเนี่ยมีอยู่ประมาณ สิบ กว่าบริษัทนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยจากที่เราพบผู้บริหารที่เป็นคนที่นำเข้าจดทะเบียนเนี่ยวันนี้มีประมาณ สิบ กว่าบริษัทนะครับที่มีรุ่นลูกนะครับเข้ามาช่วยทำธุรกิจนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งครับ Jubilee นะครับของพี่วิโรจน์นี่นะครับก็เข้ามาจดทะเบียนเมื่อ ห้า ปีที่แล้วนะครับยอดขายก็เติบโตอย่างต่อเนื่องมูลค่า market cap ก็เติบโตนะครับวันแรกเนี่ย market cap อยู่ประมาณ ห้าร้อย กว่าล้านนะครับวันนี้เนี่ย สี่พันแปดร้อย ล้านนะครับก็โตขึ้นมาประมาณ แปดเก้า เท่านะครับอันนี้คือความมั่งคั่งที่เจ้าของได้ไปนะครับในส่วนของส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับก็จาก สามร้อย กว่าล้านขึ้นมาเป็น หกร้อย กว่าล้านนี่ก็เป็นฐานทุนที่ธุรกิจนำไปขยายธุรกิจได้นะครับอีกบริษัทหนึ่งครับไทย เอ็น ดี ที คุณคุณอาชมเดือนก็นั่งอยู่ในนี้ด้วยนะครับนี่ก็มีความเติบโตอย่างต่อเนื่องแล้วก็เอเชียกรีนนี่เป็น สี่ บริษัทเป็นตัวอย่างให้เห็นนะครับว่าธุรกิจครอบครัวที่ generation ที่สองเนี่ยนะครับได้เข้ามาช่วยสืบทอดนะครับเกณฑ์การเข้าจดทะเบียนในตลาดทรัพย์ mai อย่างที่คุณนวรัตน์ถามเนี่ยจริงๆเรียนว่าไม่ได้ยากเกินไปนะครับสำหรับบริษัทหรือธุรกิจของประเทศไทยซึ่งส่วนใหญ่ผมคิดว่าเกณฑ์เนี่ยสามารถจะทำได้ก็คือว่าต้องมีการดำเนินงานนะฮะหรือ track record นะครับสองปีขึ้นไปนะครับแล้วก็ในส่วนของกำไรนะครับเราไม่ได้ดูตัวเลขที่เป็นกำไรนะครับขอให้ปีสุดท้ายก่อนเข้าเนี่ยมีกำไรนะครับและตัวที่สำคัญก็คือทุนจดทะเบียนนะครับยี่สิบล้านบาทขึ้นไปในขณะที่บริษัทที่จดทะเบียนในตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือเซ็ตเนี่ยทุนประมาณสามร้อยล้านนะครับเพราะฉะนั้นเกณฑ์เนี่ยไม่ได้ยากเกินกว่าที่จะเข้าจดทะเบียนในตลาดทรัพย์ได้เพียงแต่ว่าสิ่งที่ยากก็คือเรื่องของการตกลงในครอบครัวแล้วก็เรื่องของบัญชีอย่างที่อาจารย์กิติพงศ์ได้บอกนะครับอันนี้ก็เป็นคร่าวๆที่ผมผมไม่อยากใช้เวลาเยอะเพราะว่าจริงๆผมเรียนเชิญทั้งสองท่านมาเนี่ยเพื่อจะได้ให้ท่านได้ให้ความรู้เพราะว่านี่คือตัวจริงเสียงจริงของผู้ที่รู้เรื่อง Family Business ดีที่สุดนะครับ
ค่ะก็ธุรกิจขนาดใหญ่อย่างที่ทราบกันนะคะว่าโตขึ้นมาเป็นธุรกิจขนาดขนาดใหญ่ในอนาคตนะคะก็มาจากธุรกิจ เอส เอ็ม อี ทั้งสิ้นนะคะนอกจากว่าจะต้องเผชิญกับเรื่องการบริหารจัดการภายในของตัวเองแล้วตอนนี้โลกการค้าเสรีก็ทำให้ธุรกิจครอบครัวนั้นอาจจะต้องบริหารจัดการหนักขึ้นมีเรื่องท้าทายมากขึ้นนะคะทีนี้ธุรกิจครอบครัวนี่แหละค่ะเขาจะอยู่อย่างไรในโลกเสรีที่มีการเปิดเสรีการค้ามากขึ้นนะคะต้องให้อาจารย์เกียรติพงษ์เนี่ยช่วยบอกเรานะคะว่าเอ๊ะแล้วตลาดหลักทรัพย์ mai เนี่ยถือว่าเป็นคำตอบสำหรับการที่จะสืบทอดจากธุรกิจจากรุ่นสู่รุ่นหรือไม่นะคะเชิญอาจารย์เลยค่ะ
ขอบคุณนวรัตน์ครับ เมื่อกี้ดรสมชัยพูด สิ่งที่เราจะเห็นมากที่ผมพูดไว้ตอนต้นก็คือเรื่องของ เอ อี ซี ใน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ธุรกิจครอบครัวไทยส่วนใหญ่ ผมไม่ทราบบริษัท เอ็ม เอ ไอ เก้าร้อยสิบหก บริษัท หรือ เก้าสิบแปด บริษัทที่อยู่เนี่ยได้เตรียมพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงนี้แล้วหรือยังนะครับ เพราะว่า ผมมองเห็นว่ารูปแบบของธุรกิจครอบครัวเนี่ยนะครับเมื่อเปิดเสรีขึ้นมาเนี่ยมันมีอยู่สองแบบนะครับเราไปลงทุนกับเขา ไม่ไม่งั้นเขาก็มาซื้อเราเพราะว่าสิงคโปร์นี่เป็นประเทศที่มี capital ใหญ่มากมาเลเซียมีกองทุนรัฐบาลที่จะมาซื้อหุ้น ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมมองเห็นก็คือว่าการที่เราอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ก็ดีเนี่ยการหา partner ก็ดีเมื่อกี้ดรสมชัยพูดถึงเรื่องการ ไม่ต้องค้ำประกันส่วนตัวการได้กู้หนี้เอาเงินมาใช้ก่อนนะครับได้เครดิตที่ดีเนี่ยเป็นทางเลือกที่สำคัญมาก แล้วก็ที่สำคัญมากที่ผมคิดว่าเราอาจจะไม่ได้พูดกันก็คือเรื่องของเทคโนโลยีนะครับเพราะว่าอย่างฟังของดรสมชัยเนี่ยธุรกิจที่เราไป ทำกับ ซัพพลายเออร์หรือว่าบริษัทที่มีแบรนด์ดังๆเนี่ยมันก็มันก็มีความเสี่ยงเหมือนกัน ว่าถ้าเกิดบริษัทพวกนั้นเป็นอะไรไปเราจะเกิดอะไรขึ้นกับเราใครจะนึกว่าโซนี่ขาดทุนติดต่อกันไปหลายร้อยหลายหลายสิบปีมากนะครับใครจะนึกว่าบริษัทใหญ่ๆเนี่ยมันหายสาบสูญไปเพราะฉะนั้นการมีเทคโนโลยีของตัวเองการ joint venture ของตัวเองเนี่ยผมคิดว่าเป็นเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ อย่าอยู่ใน comfort zone ว่าโอ้ยธุรกิจเราดีแล้วเราไม่ ตัวที่ผมบอกท่านก็คือตัว change มันเปลี่ยนเร็วมากนะครับ ว่าอยู่ๆวันดีคืนดีอย่าง Foxconn Hon Hai ของที่ทำให้ Apple เนี่ยก็มีปัญหาว่าวันหนึ่ง เกิด Apple มันขายตกขึ้นมาเกิดทำไงขึ้นมาสิ่งเหล่านี้ที่ผมอยากจะเรียนก็คือว่าถ้าเราเล็กๆอยู่ เข้า เอ็ม เอ ไอ ถ้าเราอยากใหญ่ รวมกันครับ ธุรกิจที่มันเชื่อมกันเนี่ยตั้ง holding company เลยแล้วก็ใช้ market cap มันใหญ่ ผมเห็นก็คือว่า คิดคนเดียว ไม่เจริญเท่ากับคิดหลายคน คนเราจะมีความรู้สึกสงวนว่าเออนี่เป็นธุรกิจของครอบครัวเรานะเราไม่ต้องการให้ใครมาแชร์ ซึ่งไม่ใช่เพราะท่านเข้าตลาดทุนเมื่อไหร่เนี่ยนะท่านต้องเอาเงินของประชาชนมาใช้เนี่ยถ้าท่านเอาพรรคพวกที่มันซินที่เป็น synergy กันเนี่ย นะทำ เอ็ม แอนด์ เอ เข้าตลาดทุนทำ เอ็ม แอนด์ เอ ขยายกิจการทำ เอ็ม แอนด์ เอ เมืองไทยเมืองนอกใครจะคิดไหมครับว่าคุณเจริญจะไปซื้อ เอฟ เอ็น เอฟ แอนด์ เอ็น ธุรกิจร้อยปีของสิงคโปร์ได้ แล้วมันมีโอกาสสำหรับคนไทยอีกเยอะแต่คนไทยเนี่ยกลัวการเปลี่ยนแปลงที่สุด ไม่อยากอยู่ไม่อยากจะทำอะไรที่มัน ก้าว step ไป คิดต่างจากที่เคยทำสิ่งเหล่านี้ประสบการณ์ผมสามสิบหกปีในการทำงานกฎหมายเนี่ย ผมไม่เคยคิดว่าบริษัทไทยจะใหญ่ขนาดนี้ที่จะไปทำงานเมืองนอกไปไป acquire ที่เมืองนอก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงอยากจะเรียนให้เจ้าของธุรกิจครอบครัวเนี่ยนะครับ คิดยาวและที่สำคัญมากก็คือว่าในพี่น้องในครอบครัวกันเนี่ยท่านต้องคุยกันบ่อยๆหน่อย communication เนี่ยสี่ตัวที่ผมบอกเนี่ยคุยกันบ่อยๆหน่อยแชร์ความรู้สึกกันหน่อยแชร์ความคิดรวมกัน ประสบการณ์ของผมที่ทำ ที่ปรึกษาธุรกิจครอบครัวมาป๊บจริงๆก็สิบห้าปีเต็มๆนะที่สนใจเรื่องนี้โดยเฉพาะเนี่ย พบว่า การที่ให้พี่น้องคุยกันเนี่ยยากมาก เพราะมันมี generation gap พ่อพ่อไม่อยากฟังลูก ลูกก็ไม่อยากฟังพ่อ นะพ่อก็จะสั่ง หลายท่านก็รู้สึก ฉันเลี้ยงกันมาตั้งแต่ขาเท่าฝาหอยตีนเท่าฝาหอย ฉันสั่งอะไรเองต้องเชื่อ ฉันเลี้ยงกันมาฉันอาบร้อนมาก่อนแก แต่เดี๋ยวที่ลูกมันไปไกลเรายังพวกตกรุ่นฮะเป็นอะไรเป็นนาฬิกาที่มัน เป็นไอ้รถที่มันตกรุ่นแล้ว เป็นยาหมดอายุเรียกยาหมดอายุ เราต้องฟัง คนรุ่นใหม่ แต่คนรุ่นใหม่ก็ต้องฟังคนรุ่นเก่า เพราะคนรุ่นเก่าเขามี wisdom เขามีปัญญาเขามีประสบการณ์ มันไอ้ gap ช่วงนี้ครับ ถ้าท่านทำได้เนี่ยท่านก็จะแก้ไข เมื่อกี้ที่ดรสมชัยบอกมีลูกสาวสามคนเนี่ย ทราบไหมครับว่าการมีลูกสาวสามคนเนี่ย เอาลูกเขยมาเนี่ยเนี่ยเรื่องกฎหมายต้องมีแล้วต้องทำสัญญาก่อนสมรสไว้ก่อนหรือเปล่า แล้วหย่าแล้วทำยังไง หุ้นให้ไหมทำงานได้ไหม ประสบการณ์ของผมนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เขยสะใภ้ ห้ามรับโอนหุ้นฮะ ทำงานได้แต่ห้ามให้หุ้นเลย เพราะให้หุ้นเมื่อไหร่เขาบอกว่านั่นคือเรียกว่า talking pillow คนเหล่านี้ที่ทำให้ความรักในครอบครัวเนี่ยเปลี่ยนไป ผมได้ยินคุณวิกรมเคยบอกบอกว่า ทำไมแกไม่ไม่ไม่มีลูกแกบอกโอ้โหแกมีพี่น้องตั้ง อะไรนะคุณพ่ออาจจะมีภรรยาหลายคน แต่ว่ามีพี่น้องตั้งยี่สิบคนแกบอกพี่น้องผมเนี่ยถ้าพี่น้องพ่อแม่เดียวกันเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ลูกผมมันห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอง เมียผมเนี่ยไม่มีเลือดของผมเลย นี่ก็เป็นแนวคิดที่ที่ต้องมานั่งคุยกันในครอบครัวว่าจะโอนหุ้นจะทำงานส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากคอนฟ lict คือเรื่องส่วนตัวมากกว่าเรื่องงานครับ ได้เธอมีรถรวยกว่าฉัน เธอเอาเงินกงสีไปใช้ซื้อรถพอชเธอเอาไปสร้างบ้าน เราเห็นตัวอย่างการฆ่ากันในธุรกิจครอบครัวไทยมาแล้ว นะซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราต้องป้องกันให้เกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าสื่อสารกันตกลงกันให้ดี เรื่องธรรมนูญครอบครัวเรื่องจัดโครงสร้างถึงสำคัญมาก เป็นเรื่องใหม่ของคนไทย ผมอยากให้พวกท่านเนี่ยถอยมานั่งแล้วคิด คืออย่าคิดแต่อย่างเดียวว่า เออฉันไม่ต้องจัดโครงสร้างหรอกฉันให้ชื่อส่วนตัวนี่แหละเพราะฉันเวลาขายฉันต้องไม่ต้องเสียภาษีนะฮะ นั่นก็อาจจะถูกแต่ถามว่าแล้วถ้าเราตายไปเนี่ยไอ้ทรัพย์มรดกกองนั้นนะใครจะแย่งช่วงชิง กงสีดูยังไงเงินไปอย่างไร นะครับเราไม่ได้ถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจเราคงไม่ได้ขายหมดถูกไหมครับอย่างน้อยเราก็ถือไว้ control เกิน ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ที่เหลือก็แบ่งให้ลูกหลานถือไม่จำเป็นต้องถือกระจายทุกคนหมดนั่นสิ่งที่ผมพยายามจะบอกของธุรกิจครอบครัวว่าซึ่งเขาก็เริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับที่ภาษาการเงินจะบอกโอ้ยเข้าตลาดเอาคนธรรมดาถือหมดผมบอกไม่ใช่ คุณต้องมี holding company ของ family ถือ control บริษัทไว้ ที่เหลือความมั่งคั่งก็กระจายไปมีข้อตกลงกันว่าจะขายหุ้นจะ ทำอย่างไรเพราะฉะนั้นผมอยากจะฝากว่าความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นใน สองสาม ปีข้างหน้านี้ถ้าท่านไม่เปลี่ยน จะมีคนมาเปลี่ยนให้ท่านเพราะฉะนั้นผมอยากจะฝากว่า ที่จริงหนังสือก็หมดแล้วนะให้กลับไปอ่านดูนะค่อยๆอ่าน เราจะพบว่ามันได้ใส่ ของที่ท่านที่เราพูดวันนี้อยู่ในรายละเอียดนะครับเมื่อกี้มี ท่านหนึ่งบอกเนี่ยอ่านหนังสืออาจารย์แล้วชอบมากเลยนะครับหนังสือนี้ผมใช้เวลาเขียน เก้าปีนะครับไม่ใช่เขียน สองวันแล้วใช่นะครับใช้เวลาเขียนทั้งหมดเก้าปีจากประสบการณ์ของจริงนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากพวกท่านไว้ว่า ขอให้ไปหาอ่านแล้วก็ ติดตามฟังแล้วเรา เอ็ม เอ ไอ จะพยายามจะทำ education lesson ให้กับธุรกิจครอบครัวเรื่องการวางแผนต่อไปขอบพระคุณครับ
ค่ะก็ขอบพระคุณมากนะคะคุณกิติพงศ์ก็เสียดายนะคะเวลาเราก็ค่อนข้างจะน้อยนิดนึงนะคะเพราะว่าก็กันเวลาไว้สำหรับเป็นการรับประทานอาหารแล้วก็แชร์กันในเรื่องของ networking ของผู้บริหารบริษัทจดทะเบียนนะคะก็ขอต่อไปเลยนะคะสำหรับคุณสมชัยนะคะต่อยอดในการที่จะไม่แน่ใจว่าทั้งสามท่านนะคะที่เป็นลูกสาวแต่งงานแล้วหรือยังแต่น่าจะวางแผนไว้แล้วนะใช่ไหมเพราะเมื่อสักครู่นี้อาจารย์กิติพงศ์แนะนำแล้วว่าต้องทำยังไงบ้างเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะคุณสมชัยคะ
ก็โชคดีครับที่ลูกสาวหน้าตาเหมือนคุณแม่นะฮะถ้าหน้าตาเหมือนผมก็ขายไม่ออก ผมขออนุญาตเสริมอาจารย์นะฮะ คือเรื่องจริงชีวิตจริงเลยที่ผมเจอเพื่อนเพื่อนผมเนี่ยเป็นลูกคนโต ของครอบครัวคนจีน จบที่เมืองไทยปริญญาโท นะครับแต่น้องเขาเนี่ยจบปริญญาโทเมืองนอกหมด
อืม
พี่ชายคนโตก็มีหน้าที่ทำงานอย่างเดียวเลย ส่วน คนน้องก็มีหน้าที่เรียนหนังสืออย่างเดียวผมว่านี่เป็นสไตล์ครอบครัวของคุณพ่อนะครับ แต่นี้ปัญหาคือว่าไอ้ลูกของเพื่อนผมเนี่ย มันก็ไม่ได้เรียนเมืองนอกด้วย แต่ลูกของน้องเนี่ยได้เรียนเมืองนอกด้วยเป็นสถาบันที่ดีๆทั้งนั้นเลยแต่นี้ รุ่นพี่น้องเนี่ยมันยังคุยกันได้มันคงไม่เกทับกันนะแต่ไอ้รุ่นหลานเนี่ย มันก็จะเริ่มเกทับกันนะครับว่า ลูกพี่ชายจบเมืองไทย แล้วลูกคนน้องจบเมืองนอกปัญหามันเกิด พอมันเกิดเนี่ยก็มานั่งคุยกับผม ผมบอกให้มีทางเดียวเลยพาเข้าตลาดหลักทรัพย์เขาบอกว่าเฮ้ยมึงไปพูดให้หน่อยเด บอกพูดให้ใครฟังบอกพูดให้ป้าฟังผมพูดให้ป้าฟัง ผมต้องดื่มต้องดื่มเบียร์ย้อมใจนะไปพูดให้ป้าฟังเนี่ยบอกได้ จะพูดในนามคนที่มีประสบการณ์ให้ฟัง ครั้งแรกพูดให้ป้าเขาฟัง ตัวต่อตัวในห้องนั่งกินกาแฟกัน ครั้งที่สองเนี่ยคุยให้คุณพ่อคุณอาเขาฟัง ครั้งที่สามคุณให้ตระกูลฟังเลยฮะทั้งตระกูลเลยมานั่งฟังกัน ก็นั่งเล่า เล่าในสิ่งที่ดีถ้าเข้าตลาดทรัพย์แล้วเป็นยังไงบ้าง ถ้าเรามี นิทานในอดีตบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยมีลูกชายสองคนเกลียดมันมากเลยยกที่ดินแถวแถวชายทะเลให้ลูกคนคนโตไอ้คนเล็กนิสัยมันเกเรเอาที่ดินกลางเมืองให้ลูกชายคนโตปรากฏว่าที่ดินชายทะเลมันแพงกว่าที่ดินกลางเมืองอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แถว บางเขตเนี่ยที่สมัยรัชกาลที่ห้าท่านมอบที่ดินให้ กับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งซึ่งนอกเมืองมากแต่ปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เนี่ยนอกเมืองเนี่ยมันเป็นหมู่บ้านมันเป็นมันเป็นทองคำไปแล้ว เพราะฉะนั้น ผมว่าถ้าเราเข้าตลาดนะครับแล้วให้พี่น้องทุกคนเนี่ยมาร่วมบริหาร บริหารกงสีอย่างที่อาจารย์ท่านว่า เราถือไว้สักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วช่วยกับบริหารผมว่าปัญหาในอนาคต ปัญหาของคนรวยในอนาคตเนี่ยมันจะไม่เกิด นะครับ มีบางคนมาคุยกับผมบอก ผมเนี่ยจะสร้างธุรกิจไปทำอะไร เดี๋ยวต่อไปลูกเต้าก็มีปัญหาผมก็สวนกลับเลยว่าคุณไปศึกษาผมให้ดีก่อนแล้วค่อยมาสอนผมว่า ลูกผมจะมีปัญหาไหมกับทรัพย์สิน นะครับก็ ผมเล่าต่อแล้วกันในกรณีที่นะครับผมมีลูกสาว ผมก็ต้องถามว่า อันนี้ผมเล่าให้ฟังนะครับไม่ไม่ใช่ว่าไม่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 ใช่ว่ามาพูดอย่างนี้ถ่ายทอดให้ฟังว่าในอดีตเราเจอไง ผมถามว่าภรรยาถามภรรยาก่อนว่าลูกสาวเราเนี่ยเขาจะชอบโรงงานไหม โรงงานเนี่ยมันเหนื่อยนะฮะมันเป็นอุตสาหกรรมจริงๆแล้วพนักงานเนี่ยมันก็มีผู้ชาย ซะเยอะ และจบช่างกลก็แยะนะครับ แล้วความหลากหลายของพนักงานใน สามพัน คนผมว่ามันมีเยอะมากเลย ก็ต้องถามว่าลูกเราชอบไหมข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองคุณสมบัติของลูกเราเนี่ยมันพอไหม อย่างเช่นผมทำการตลาดเนี่ย นั่งดื่มเหล้าตีหนึ่งตีสองเนี่ย พาลูกค้าไปอาบน้ำเนี่ยลูกสาวทำไม่ได้เหรอฮะลูกสาวทำไม่ได้แน่นอนเนาะ อย่างอย่างอย่างพี่เนี่ยด็อกเตอร์นี่ทำได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีคุณสมบัติซึ่ง ลูกเราทำไม่ได้ บางเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมสานต่อคือว่าเรามีพนักงานที่ดีอยู่แล้วที่เติบโตมากับเราเนี่ย